พี่น้องอยู่พิมพ์ปลูกมันไว้เนี่ย บ่ได้ขุดจากเที่ยวะหัวเพื่อนนะ ยังได้เนี่ยหากระติดอยู่เฮียผมอยู่เฮีย ยังได้เนี่ย เดี๋ยวไว้อย่างงี้ก่อน <laughs> ปลูกทิ่มไว้แล้วทีนี้ไม่ได้ขุดจากเที่ยหัวเพื่อนเฮีย ยังได้เนี่ย เนี่ย หาคุ้มหมดเฮีย นี่ นี่สิงัดได้บ่ <laughs> มันหัวไง คิดว่าเขาบ่เป็นหัวเพราะว่าไอพิมพ์บ่ได้หดน้ำจากเที่ยเนาะ ก็ปลูกตามเวรตามกรรมตามธรรมชาติไป คิดว่าเพิ่นบ่เป็นหัวไง เป็นหัวแม่โป้แล้วเฮ็ดได้เนี่ย นี่ก็เป็นออกหากอีกเลยใช่ เอากินเหงื่อไปกินเหงื่อไปแห้งได้ได้เนี่ย บ่แก่เกินกินเลยติ ไว้ลองขุดเบิ่ง ว่าเพิ่นนี่เป็นแม่พันธุ์แล้วติเนี่ย โอ้ย เป็นแม่พันธุ์เนาะ เป็นออกหากแล้วพี่น้องเนี่ย <laughs> โอ้มันไม่พิมพ์มาเฮ้ย เออปลูกทิ่มไว้ กำลังอีออกหอนอไม้เนี่ย ไม่ได้ขุดเบิ่งจากเที่ยพี่น้องเอ้ย เที่ยมันก็เป็นเดินกว้างอย่างนี้ มันก็ลามไปลามไปแต่ไม่ได้ขุดเพราะว่าดินบ่แม่นเป็นดินล้วนเป็นดินเหนียว คิดว่าเพิ่นบ่แตกหัว อืม สิออกลูกใหม่อีกแล้วเฮีย มีน้ำหดกระต่ายคือเก่าน่ะ เออได้มันหัวนึงเอ้า มึงดิ มันในสวน เขาว่ามันเป็นมันหวานญี่ปุ่นว่าซั่น พิมก็เลยเอามาปลูก หาฝั่งลึกแล้วมันจะกินได้ว่าพี่น้องเอ้ย หัวเริ่มเน่าหมดเลยข้างด้านหัว เนี่ยเนื้อส้มๆเนี่ย โอ้ยเอาละ กลับบ้านละ ไปร้านละ โอ้ย มื้อนี้ชาบูบ่มา คุณนะบ้านชาบูอยู่ฝั่งนู้น กลับบ้านแล้ว